สวัสดีค่ะเพื่อนๆ KruAura ค่ะ วิธีการเลี้ยงลูกของคน Norway เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเลี้ยงลูกเหมือนสามเหลี่ยมหัวกลับค่ะ เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ สามเหลี่ยมนึกถึงนะ นึกถึงพีระมิดนะคะ สามเหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมแบบนี้ ถูกไหมคะ ยอดจั่วมันก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมก็จะหัวไอ้จั่วมันก็จะอยู่ข้างบน แต่ที่ Norway เขาจะเลี้ยงลูกด้วยหลักการแบบนี้ค่ะ คือสามเหลี่ยมหัวกลับด้านล่างนะคะ หมายความว่ายังไง ก็คือหมายความว่าเมื่อตอนที่ลูกยังเด็กค่ะ เขาก็จะ จำกัดลูก เขาจะมีข้อจำกัดของลูกว่าลูกสามารถทำอะไรได้เท่าไหร่ ลูกจะต้องมีระเบียบ ลูกจะต้องมีวินัย ต้องเรียนรู้ลูกตั้งแต่ตอนที่ลูกยังเป็นเล็ก เพราะฉะนั้นลูกจะมีข้อจำกัดในการที่จะให้หรือว่าการที่เขาจะอนุญาตให้ลูกทำอะไรเนี่ย ก็คือจะมีแค่เพียงไม่กี่อย่างที่เหลือเขาก็จะตัดสินใจให้ลูกนะคะ คุณนึกถึงสามเหลี่ยมหัวกลับนะ ยอดมันก็จะน้อยๆ ถูกไหมคะ สามเหลี่ยมมันก็จะค่อยๆแบบนี้ถูกไหม พอถึงฐานมันก็ถึงจะมีพื้นที่มากขึ้น นึกออกไหมคะ อย่างนี้นะ สามเหลี่ยมหัวกลับถูกไหมคะ ด้านล่างมันก็จะมีพื้นที่ไม่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็คือหมายความว่าสิ่งที่เด็กสามารถจะทำได้ตอนที่เขายังเป็นเด็กยังเล็กอยู่เนี่ย มันก็คือจะมีแค่ไม่กี่อย่าง เขาจะมีข้อจำกัดที่เยอะแยะไปหมดสำหรับเด็กอย่างเช่น 1 เข้านอนตรงเวลา 1 ทุ่ม ตื่นนอนเป็นเวลา กลับมาเข้าบ้านถอดรองเท้า ถอดเสื้อผ้า แขวนไว้ตรงนั้น รองเท้าวางไว้ตรงนี้ทำให้ถูก จะไปไหนจะทำอะไรเข้าโรงเรียนเข้าแถวทำอะไรก็ทำด้วยความสุภาพ พูดขอโทษ รู้จักขอบคุณ ห้ามดูทีวี ตอนนี้กี่โมงถึงกี่โมง เวลาของเด็กที่จะดูทีวีคือถึงช่วงของเด็กเล็กอย่างของลูกอย่างของลูกครูเนี่ยเขายังไม่ถึง3 ขวบก็จะให้ดูถึงแค่ประมาณ 6:30 แล้วที่เหลือหลังจากนั้นเราก็จะมาคุยดูเล่นอะไรกันนิดหน่อยเสร็จแล้ว1 ทุ่มก็ให้ลูกเข้านอน เพราะฉะนั้นข้อจำกัดก็คือคุณเข้าใจใช่ไหมคะ ยิ่งเล็กยิ่งจำกัดเยอะ แล้วพอยิ่งโตก็จะยิ่งค่อยๆปล่อยข้อจำกัดก็จะหายไป พื้นที่นึกสามเหลี่ยมถึงสามเหลี่ยม พื้นที่ของสามเหลี่ยมมันก็จะมากขึ้นนึกออกไหมคะ ก็แสดงว่าเขาสามารถมีเริ่มตัดสินใจได้เองและเริ่มให้ตัดสินใจให้เขาตัดสินใจได้ในบางเรื่องที่เขาตัดสินใจอย่างเช่น ตอนเช้าเขาอยากกินข้าวกับอะไร อย่างนี้ให้เขาตัดสินใจเองอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าเขาจะใส่อันไหนดี แต่เราต้องดูอากาศด้วย ถ้าสมมติอากาศหนาวแล้วเขาไม่มีเสื้อขนสัตว์ข้างในอันนี้ไม่ได้ อันนี้เราต้องตัดสินใจให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกของคนที่นี่ก็คือสามเหลี่ยมหัวกลับอย่างที่บอก ยิ่งเล็ก ยิ่งข้อจำกัดเยอะ ยิ่งโต ข้อจำกัดก็จะน้อยลง ปล่อยให้เขาคิดมากขึ้น ให้เขามีอิสระมากขึ้น เราจะไม่ปล่อยให้ลูกว่าอยากนอนเมื่อไหร่ก็นอนนะคะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องให้เขาตรงเวลา ให้เขาเรียนรู้กิจวัตรประจำวันของเขาในการที่เราจะฝึกระเบียบวินัยของเขานะคะ หลังจากตื่นนอนให้พับผ้าห่มเราก็จะบอกเขาอย่างนี้พับผ้าห่มเสร็จแล้วตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็กินข้าวใส่เสื้อผ้าไต่เสื้อผ้าเองใส่รองเท้าเองใส่เสื้อเองนะคะ เพราะฉะนั้นนึกถึงสามเหลี่ยมหัวกลับนะคะเพื่อนๆหลักสูตรหรือว่าไม่ใช่หลักสูตรการเลี้ยงลูกของคนที่ Norway เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะยิ่งเล็กข้อจำกัดยิ่งเยอะพอยิ่งโตก็ถึงจะค่อยปล่อยเหมือนกับสามเหลี่ยมที่ฐานมันจะกว้างมากที่สุดค่ะ